ไร้เทียมทานแล้วไร้เทียมทานแล้ว พรสวรรค์สัมผัสแห่งสังสารวัฏของฉันได้รับการอัปเกรดอีกครั้ง การหยั่งรู้สังสารวัฏเมื่อสัมผัสประสบการณ์สังสารวัฏของเป้าหมาย มีโอกาสที่จะเข้าใจพรสวรรค์หรือทักษะที่คล้ายกัน เนื่องจากฉันย้ายวิญญาณไปที่เจ้าอ้วนน้อย และได้สัมผัสกับเวทมนต์สายมิติครั้งหนึ่ง ผลลัพธ์คือเข้าใจพรสวรรค์สายมิติได้โดยตรง มันคาหักว่าวสามารถเคลื่อนย้ายเป้าหมายทั้งหมดภายในระยะที่กำหนด หลังจากหน่วงเวลาสั้นๆ ไปยังอีกสถานที่หนึ่งได้ แม้ว่าการเรียนรู้ประเภทนี้ ทักษะจะมีข้อจำกัดในการใช้งานอย่างเข้มงวด และไม่สามารถเพิ่มแต้มอัปเกรดได้ แต่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเกินพอแล้ว ในขณะที่ฉันกำลังครุ่นคิด ทันใดนั้นพื้นดินเบื้องล่างก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง จากนั้นพลังงานจากห้วงเหวสีดำสนิทที่ส่องประกายสีแดงเข้ม ก็ปะทุออกมา ภาพนั้นราวกับภูเขาไฟระเบิดในวันสิ้นโลก หนานกงหลิงอุทานออกมานั่นอะไรนะ ในขณะนั้นทะเลสีเทาปรากฏขึ้นไม่ไกล ทะเลสีเทานั้นกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาหาพวกเรา ด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ดวงตาฉันหรี่ลง ภายใต้มุมมองของเนตรแห่งศัพท์ความรู้ ฉันมองเห็นสภาพที่แท้จริงของทะเลสีเทานั้น นั่นคือฝูงอสูรขนปุยที่รวมตัวกัน เป็นฝูงอสูร และจากการประเมินคร่าวๆ มีจำนวนอย่างน้อยกว่า100,000 ตัว เป็นฝูงอสูรที่น่าสะพรึงกลัว ไม่ดีแล้ว ฝูงอสูรเหล่านั้นจะได้รับผลกระทบจากพลังงานห้วงเหว อาการบาดเจ็บของสืออี้ได้รับการรักษาจากหนานกงหลิงแล้ว แต่ในตอนนี้ใบหน้าของเขาก็ดูย่ำแย่อย่างที่สุด เป็นไปตามคาดหลังจากคุ้นเคยแล้ว จากส่วนลึกของรอยแยกใต้ดิน พลังงานจากห้วงเหวจำนวนมหาศาลที่พวยพุ่งพุ่งออกมา ถูกพ่นขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยแรงดันสูง เมื่อฝูงอสูรเหล่านั้นเริ่มเข้าใกล้แนวชายแดน ยังอยู่ข้างหน้าอีก มีอสูรกายจำนวนไม่น้อยที่ถูกพลังงานจากห้วงเหว สีดำสนิทปนแดงเข้มกลืนกิน จากนั้นร่างกายก็ขยายใหญ่ขึ้น ดวงตากลายเป็นสีเลือด บางตัวหลังจากสัมผัสกับพลังงานจากห้วงเหว ก็ถูกพลังงานสีดำดูดกลืนเข้าไปโดยตรง อสูรกายตัวหนึ่งจมลงสู่ห้วงเหว แต่ที่คลานออกมาจากน้ำสีดำปนแดงเข้มนั้น มีจำนวน10 กว่าตัวหรืออาจจะถึง100ตัว ฝูงอสูรทั้งหมดไม่เพียงแต่แข็งแกร่งขึ้น แต่ยังเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็วจนมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ในพริบตาจำนวนก็ใกล้จะถึงล้านตัว จากนั้นอสูรกายที่คลุ้มคลั่งเหล่านี้ ก็พุ่งเข้าใส่เทือกเขาฉางท่านด้วยความเร็วที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งขึ้น จงใจนี่เป็นการวางแผนมาอย่างดี พวกเขาคงรู้ล่วงหน้าแล้วว่า ดันเจี้ยนแห่งการชำระล้างจะอยู่ที่นี่ ดังนั้นจึงส่งคนมากำจัดกองทัพที่ประจำการอยู่ที่นี่ก่อน จากนั้นก็แอบรวบรวมฝูงอสูรจำนวนมหาศาลไว้นอกอาณาเขตอย่างลับๆ รอให้ห้วงเหวประตูเต็มที่ ฝูงอสูรถูกพลังงานจากห้วงเหวปนเปื้อนและเสริมความแข็งแกร่ง แล้วบุกเข้าสู่ต้าเซียของเรา นี่ต่างหากคือสิ่งที่คนตงอิงเหล่านั้นเรียกว่า แผนการที่แท้จริง พวกเจ้ายังมัวยืนนิ่งทำอะไรกันอยู่ เงยหน้าขึ้นมองสิทันใดนั้น เครื่องมือสื่อสารฉุกเฉินที่หนานกงหลิงเคยใช้ติดต่อหลันรั่วซีก็สว่างเป็นสีแดงขึ้นอีกครั้ง เสียงของหลันรั่วซีดังออกมาจากข้างใน ฉันและหนานกงหมิงเหวินได้ยินก็ตกใจ เมื่อเงยหน้ามองขึ้นไป จึงเห็นเงาขนาดใหญ่บนท้องฟ้าสูง เขาโครงของเงานั้นคล้ายกับเรือรบอวกาศขนาดมหึมา นั่นคือยานแม่ของเสินเสี่ยว ในขณะเดียวกัน ฉันยังได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังอึกทึกมาจากทุกทิศทุกทาง นั่นคือเครื่องบินขนส่งทหารที่บรรทุกทหารเสริมกำลังมานับไม่ถ้วน นอกจากนี้ยังมีเครื่องบินทิ้งระเบิดอีกกว่า100ลำที่เร็วกว่า และติดตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยกว่า ทะยานผ่านท้องฟ้า มุ่งตรงไปยังเหนือน่านฟ้าของฝูงอสูร ฉันยังเห็นที่สุดขอบฟ้าทางทิศตะวันตก มีสัตว์ขี่บินได้ที่รวมตัวกันหนาแน่น ราวกับคลื่นทะเลถาโถมเข้ามา นั่นคือสัตว์เลี้ยงสงครามของกองทัพที่มีจะงอยปากแหลมคม แต่ลำตัวแข็งแกร่งปราดเปรียวราวกับสิงโตและเสือ บนสัตว์เลี้ยงสงครามแต่ละตัว มีทหารม้าชั้นยอดของต้าเซีย สวมเกราะเต็มยศขี่อยู่ กองกำลังทหารม้าพิเศษสังกัดกองทัพดาบเหล็กต้าเซีย กองทัพทหารม้าอี้ฉีเพียงแค่ประเมินด้วยสายตา ฉันก็พบว่าจำนวนทหารม้าอี้ฉีที่มาเสริมกำลังครั้งนี้ มีมากกว่า 100,000 นาย รวมกับคนที่อยู่บนเครื่องบินขนส่งและเครื่องบินรบเหล่านั้นจำนวนทหารเสริมกำลังที่มาถึงในขณะนี้ มีมากกว่า 200,000 นายแล้ว ทุกคนในใจเปี่ยมไปด้วยความฮึกเหิม ทหารเสริมกำลังมาถึงแล้ว กระทั่งในใจฉันยังเกิดความคิดว่า แค่คนพันกว่าคนที่ต้องช่วยเหลือเท่านั้นจำเป็นต้องใช้ทหารเสริมกำลังถึง 200,000 นายเลยหรือ แล้วพวกเขามาถึงเร็วขนาดนี้ได้อย่างไร รุ่นน้องเผื่อเจ้าไม่รู้กลยุทธ์การจัดการวิกฤตประเภทนี้ของต้าเซี่ยเรา ข้าจะบอกให้เจ้าฟังแล้วกัน สรุปง่ายๆคือประโยคเดียว การช่วยเหลือพันธมิตรแบบครอบคลุมทุกพื้นที่ และการทำลายล้างศัตรูแบบครอบคลุมทุกพื้นที่ ไม่จำเป็นต้องให้หนานกงหลิงพูดอะไรมาก ฉันเข้าใจความหมายของประโยคนี้แล้ว นี่ก็เป็นความโรแมนติกที่เป็นเอกลักษณ์ของต้าเซี่ยอย่างหนึ่งไม่ใช่หรือ ไม่นานฉันก็เห็นยานบินกว่า10 ลำ บินลงมาจากยานแม่ของเสินเซียว ไม่ต้องสงสัยเลยว่า นี่คือยานบินที่มารับพวกเรากลับสถาบัน ฉันและกลุ่มของซืออี้นำผู้เชี่ยวชาญและนักวิชาการ ที่ยังคงขวัญเสียและรับผิดชอบการเก็บกู้ดันเจียน ขึ้นยานบินไปก่อน จากนั้นเครื่องบินขนส่งหลายลำก็บินมาจากระยะไกล พร้อมด้วยผู้บัญชาการกองทหารมาอี้ฉีหลายนาย นายพลผู้หนึ่งที่นำทีมมองมาที่พวกเราทำความเคารพแบบทหารต้าเซียอย่างเป็นทางการ ขอบคุณเหล่าหัวกะทิจากสถาบันต่างๆ ที่ช่วยชีวิตเพื่อนร่วมงานของเรา หลังจากฝูงอสูรครั้งนี้ถูกกำจัดสิ้นซาก พวกเราจะรายงานผู้บังคับบัญชา เพื่อมอบรางวัลแต้มบำเหน็จต้าเซียให้แก่ทุกท่าน ฉันพยักหน้าให้นายพลผู้นั้น จากนั้นใช้เวทมนต์แรงโน้มถ่วง ส่งกองกำลังเสริมพันนายขึ้นเครื่องบินขนส่ง พวกเรากลับสถาบันกันเถอะ พวกเจ้าก็กลับไปพักผ่อนที่เสินเซียวกับพวกเราชั่วคราวก่อนแล้วกัน พักผ่อนสัก2-3 วัน จะมีคนพาพวกเจ้ากลับไปยังสถาบันเดิมของตนเอง หลานกวงหลินพูดกับคนอื่นๆ จากนั้นก็ขึ้นยานบินรับส่งของเสินเซียวก่อนใคร ซืออี้เฝิงซานโยและคนอื่นๆ ก็ขึ้นตามไปด้วย ฉันหันกลับไป มองดูพลังงานจากห้วงเหวที่กำลังปะทุอย่างรุนแรง และฝูงอสูรที่ถาโถมเข้ามาจนเต็มฟ้าในขณะนี้กองกำลังหลักของฝูงอสูรได้ปะทะเข้ากับเทือกเขาฉางท่านแล้ว อสูรกายเหล่านี้ที่ถูกวางแผนมา กรงเล็บและเขาแหลม สามารถทะลวงโขดหินแข็งได้แล้ว อีกไม่นาน เทือกเขาฉางท่านก็จะถูกเจาะทะลวงเป็นช่องโหว่รุ่นพี่ครับจริง ๆ แล้วภารกิจครั้งนี้ของเรา ทุกอย่างล้วนเป็นสิ่งที่พวกท่านวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้ว ใช่ไหมครับหลังจากกลับถึงเสินเซียว ฉันพูดเบาๆในใจ ฉันรู้ว่าหนานกงหลิงต้องได้ยินแน่นอน เป็นไปตามคาดฉันเห็นสีหน้าประหลาดใจ ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหนานกงหลิง จากนั้นเสียงของเธอก็ดังขึ้นในหัวของฉัน เจ้าพบได้ยังไงเร็วจัง ข้านึกว่าอย่างน้อยต้องรอจนเรื่องทั้งหมดจบลง เจ้าถึงจะรู้ตัวเสียอีก ฉันพูดไม่ออกในใจ มีเรื่องบังเอิญมากเกินไปแล้ว อย่างแรกคือการจัดทีม เมื่อพิจารณาจากระดับภารกิจระดับหนึ่ง ในทีมเล็กๆของเรามีคนเก่งมากเกินไป นับรวมคนที่ถูกฉันเตะออกจากทีม ตั้งแต่เริ่มภารกิจพวกคนจากสถาบันอวินเตียน ฉันยังรู้สึกว่าทีมของเราหรูหราเกินไป นักเวทสายมิติ ผู้ประกอบอาชีพที่สามารถสลับวิญญาณได้ แถมยังเป็นอาชีพระดับตำนานทั้งหมด คนเหล่านี้ดูเหมือนถูกคัดเลือกมาอย่างดี เพื่อให้สามารถรับมือกับสถานการณ์ ที่เราเจอในภารกิจครั้งนี้ได้อย่างพอดิบพอดี นานกงหลินยิ้มแล้วพูดว่าคนเหล่านี้ความสามารถยังไม่พอจริงๆ ถูกคัดเลือกมาอย่างตั้งใจจริง ๆ แต่จะบอกว่ารับมือสถานการณ์ที่เราเจอได้อย่างสมบูรณ์แบบ ก็เกินไปหน่อยแล้วก็รางวัลของภารกิจครั้งนี้ วิญญาณอสูรตะวันอัสดงที่ฉันต้องใช้ในการเปลี่ยนอาชีพครั้งที่ 4 ฉันเคยไปค้นหาข้อมูลที่หอจดหมายเหตุมาก่อน วัสดุชิ้นนี้ ผลิตจากดันเจียนระดับสูงที่ชื่อว่าทะเลทรายตะวันอัสดง ดันเจียนนี้ไม่ได้อยู่ในลำดับ สถานศักดิ์สิทธิ์แห่งดันเจียนของเสินเซียวเรา ในเมื่อไม่มีแหล่งที่มาที่มั่นคงทำไมภารกิจไม่กี่อย่างถึงได้เจาะจงให้รางวัลเป็นวัสดุพิเศษนี้ แล้วระหว่างภารกิจ พวกเจ้าทั้งหมดถูกค่ายกลกับดัก ส่งไปยังพื้นที่ใต้ดิน เป็นไปได้อย่างไรที่จะถูกทำลายทั้งกองทัพ แล้วขาดการติดต่อพร้อมกันทั้งหมดน่าจะเป็น เจ้าใช้ทักษะบางอย่างทำให้พวกเขาทั้งหมดเผลอเข้าไปในกับดักค่ายกลนั้นใช่ไหม นานกงหลิงทำหน้ายักย้าย เจ้ากล้าดียังไงมาคิดร้าย กับสาวน้อยผู้งดงามและจิตใจดีงามเช่นข้า ฉันมองหนานกงหลิง ด้วยสายตาเหมือนมองคนปัญญาอ่อน หนานกงหลิงรีบยอมแพ้ เอาล่ะข้าเองพอใจหรือยัง พูดต่อสิข้อสงสัยหลังจากนั้นยิ่งมีมากขึ้น โดยเฉพาะตอนที่ฉันเห็นทุกคนยังมีชีวิตอยู่ รวมถึงรุ่นพี่นักเก็บศพเหล่านั้นด้วย จริงๆ แล้วพวกเขามีความสามารถสูงมาก ไม่จำเป็นต้องให้พวกเราไปช่วยเหลือเลย น่าจะมีความสามารถพอ ที่จะพาผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นหนีออกจากสถานที่ได้ เพียงแต่ตอนนั้นทุกคนแกล้งทำเป็นว่าถูกสะกดจิต นี่เจ้าก็ดูออกด้วยเหรอ หนานกงหลิงได้ยินถึงตรงนี้ก็ประหลาดใจอย่างที่สุด ฉันย่อมไม่บอกเขาว่าตัวเองมีเนตรแห่งศัพท์ความรู้ ว่าอู้หรือไม่ แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องหรือไม่ตัวเองมองแวบเดียวก็รู้แล้ว แล้วหลังจากฝูงอสูรปะตุทหารเสริมกำลังก็มาถึงเร็วเกินไป ความเป็นไปได้เดียวคือพวกเขาได้รับข่าวสารล่วงหน้าแล้ว เพียงแค่ยังไม่เคลื่อนไหวเท่านั้นหนานกงหลิงปรบมือวิเคราะห์ได้ยอดเยี่ยมมากรุ่นน้อง ถึงแม้พวกเราจะรู้ดีว่าการวางแผนครั้งนี้มีข้อบกพร่อง แต่เจ้าก็ยังเป็นคนที่ค้นพบได้เร็วที่สุด ฉันพูดไม่ออกเล็กน้อย นั้นนี่เป็นแผนของผู้อำนวยการหลันเหรอหนานกงหลิงสายหน้าพี่รั่วซีถึงจะเก่งมาก แต่ว่า ยังไม่ถึงขั้นอย่างรู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ขนาดนั้น เป็นความประสงค์ของท่านอาจารย์ใหญ่ต่างหากละ ท่านให้ความสนใจในตัวเจ้ามาก ประจวบเหมาะกับการรับสมัครนักเรียนใหม่ของเสินเซียวเราในปีนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วภารกิจนี้โดยธรรมชาติ ก็กลายเป็นการทดสอบรอบแรกของการรับสมัคร จากที่เห็นในตอนนี้ นอกจากพวกอะไรนะ เซียวเยี่ยนสี่คนที่ถูกเจ้าเตะออกไป คนอื่นๆอาจจะต้องเหมือนกับเจ้า กลายเป็นนักเรียนใหม่ที่เข้าเรียนในปีนี้แล้วล่ะนะ มาสิข้าจะพาเจ้าไปดูของน่าตื่นเต้น10 กว่าวินาทีต่อมา ฉันกับหนานกงหลิงก็มาถึงห้องบัญชาการ ส่วนหน้าของยานรบ ปืนใหญ่หลักยังชาร์จพลังไม่เสร็จอีกหรือ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ระดับการชาร์จพลัง 98% แล้วครับ งั้นเตรียมยิงได้เลย ฉันรู้สึกได้ว่ายานเสินเซียวทั้งลำสั่นสะเทือนเล็กน้อย จากนั้นปากกระบอกปืนขนาดใหญ่ หลายกิโลเมตร ก็ยื่นออกมาจากใต้ยานรบอย่างเด่นชัด ฉันตกใจ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำลายล้างแบบครอบคลุมทุกพื้นที่สินะ เสินเซียวยิงปืนใหญ่ เป็นภาพมหัศจรรย์ที่นักเรียนหลายคน จนกระทั่งจบการศึกษาก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะหนานกงหลิงเขย่งเท้ายืนอยู่หน้าต่างยาน ใบหน้าเต็มไปด้วยความคาดหวัง ที่นี่เป็นจุดชมวิวที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ฉันเห็นปากกระบอกปืนขนาดใหญ่นั่น และพลังงานที่สะสมไว้อย่างน่าสะพรึงกลัว ในใจก็ตื่นเต้นเช่นกัน ไม่มีผู้ชายคนไหนที่จะปฏิเสธอานุภาพของอาวุธระดับนี้ได้ มองผ่านหน้าต่างยาน ฉันเห็นเครื่องบินรบกว่า100 ลำและทหารมาอี้ฉี นับไม่ถ้วนกำลังใช้วัตถุระเบิดขนาดใหญ่ และการโจมตีแบบกลุ่ม สังหารฝูงอสูรเบื้องล่างแล้ว เพียงแต่เมื่อเผชิญหน้ากับฝูงอสูรที่ถาโถมเข้ามาดุจคลื่นทะเล ดูเหมือนจะเป็นการกระทำที่ไร้ประโยชน์ ถึงแม้ว่าการต่อสู้เพื่อกวาดล้างฝูงอสูรครั้งนี้จะสำเร็จแน่นอน แต่เวลาและกำลังคนที่ต้องใช้ คาดว่าจะมีค่าใช้จ่ายมหาศาล ทุกคนต่างก็พยายามอย่างสุดกำลังเพื่อกำจัดฝูงอสูรนี้ให้เร็วที่สุด มุมปากฉันยกยิ้มขึ้นเล็กน้อย ความฮึกเหิมพลุ่งพล่านขึ้นมาทันที ถ้าอย่างนั้นตัวเองก็มาทำให้การทำลายล้างครั้งนี้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นไปอีก ข้าจะดึงดาวตกดวงหนึ่งให้ตกลงมาที่นี่ เข้าสู่ฝูงอสูร อาณาเขตแรงโน้มถ่วงที่มองไม่เห็น แผ่ขยายออกโดยมีฉันเป็นศูนย์กลาง 10 กิโลเมตร 100 กิโลเมตร จนถึงหลายพันกิโลเมตร อาณาเขตแรงโน้มถ่วงเปิดออกอาณาเขตแรงโน้มถ่วง เป้าหมายทั้งหมดภายในขอบเขตอาณาเขต จะถูกคุณประทับตราสะท้อนแรงโน้มถ่วง ภายในขอบเขตอาณาเขต ทักษะสายแรงโน้มถ่วงทั้งหมดที่คุณใช้ มีอัตราการโจมตีโดน 100% ไม่นานดาวเคราะห์น้อยดวงหนึ่งที่ลอยอยู่ ในอวกาศใกล้วงโคจรของดาวเคราะห์สีน้ำเงิน ก็ถูกฉันเลือก ภายใต้การควบคุมของฉัน ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ก็เริ่มหลุดออกจากวงโคจรเดิม ค่อยๆตกลงสู่เบื้องล่างของหลันซิน ฉันลืมตาขึ้น ถอนหายใจยาว จุดตกฉันเลือกไว้แล้ว ประกอบกับตอนนี้ยานแม่ของเสินเสี่ยว อยู่ไม่ไกลจากฝูงอสูรมากนัก ฝูงอสูรเหล่านั้น อยู่ในขอบเขตอาณาเขตแรงโน้มถ่วงของเขาโดยสมบูรณ์ ภายใต้อิทธิพลของสถานะสะท้อนแรงโน้มถ่วงนี้ หายนะของพวกมันกำลังจะมาถึง เงื่อนไขการใช้งานของดาริกาแห่งความอ้างว้าง จริงๆ แล้วก็ค่อนข้างเข้มงวด อย่างแรก ภายในขอบเขตอาณาเขตจะต้องมีเป้าหมายให้ดึงดูดเสียก่อน อย่างที่สองวิธีการใช้งานและผลของคาถาต้องห้ามทั้งหมด ใช้เวลานานไปหน่อย เพราะการตกของอุกกาบาตก็ไม่ใช่เรื่องที่จะสำเร็จได้ในชั่วพริบตาการสะสมพลังงานทั้งหมดเตรียมพร้อมแล้ว ผู้บัญชาการจะยิงหรือไม่ ยิง พร้อมกับคำสั่งของผู้บัญชาการ ยานเสินเซียวทั้งลำสั่นสะเทือนเล็กน้อย จากนั้นฉันก็เห็นปากกระบอกปืนใหญ่นั้น ขยายใหญ่ขึ้นอีก จากขนาดเดิม ในขณะเดียวกัน แสงจ้าพุ่งออกมาจากปากกระบอกปืน วินาทีต่อมาฉันรู้สึกเพียงว่าเบื้องหน้ามีแต่แสงสีขาว ปืนใหญ่พลังงานเลเซอร์ที่น่าสะพรึงกลัว ขนาดความหนาหลายพันเมตร ยิงออกมาจากปากกระบอกปืนใหญ่ของเสินเซียว ไม่นานฉันก็เห็นกลุ่มควันรูปดอกเห็ดขนาดมหึมาลอยขึ้นมาจากบริเวณใกล้เคียงเทือกเขาฉางท่าน ปืนใหญ่หลักของเสินเซียว ฝูงอสูรทั้งหมดในพื้นที่ศูนย์กลางที่ถูกโจมตี ระเหยกลายเป็นไอในทันที ไม่เหลือแม้แต่กระดูก ส่วนฝูงอสูรที่อยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางออกไปเล็กน้อย ก็ถูกแรงระเบิดอันน่าสะพรึงกลัวบดขยี้จนเป็นผุยผง อสูรกายที่อยู่ไกลออกไปและได้รับผลกระทบจากคลื่นกระแทก อวัยวะภายในร่างกายก็ถูกทำลายจนหมดสิ้น การยิงครั้งนี้ทำลายอสูรกายไปได้อย่างน้อยหลายหมื่นตัว เสินเซียวยิงปืนใหญ่ สะเทือนฟ้าสะเทือนดิน ทุกคนตื่นเต้นอย่างที่สุด ในใจรู้สึกภาคภูมิใจอย่างสุดซึ้ง และในวินาทีต่อมา พวกเขาก็รู้ว่าอะไรคือคลื่นลูกเก่าไม่ทันสงบ คลื่นลูกใหม่ก็ซัดเข้ามาอีก กลุ่มควันรูปดอกเห็ดที่ลอยขึ้นมาจากพื้นดิน ยังไม่ทันลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าสูง ก็ถูกลูกไฟขนาดยักษ์ย้ายที่ร้อนแรง และเจิดจ้ายิ่งกว่าเข้าปะทะจนแตกกระจายโดยสิ้นเชิง เมฆหมอกมรณะที่ปกคลุมเหนือน่านฟ้าแดนใต้ มานับหมื่นปีไม่เคยจางหาย ในขณะนี้ถูกดาวตกขนาดยักษ์ย้ายที่ตกลงมาจากฟ้า ฉีกกระชากออกเป็นวงกลม ช่องโหว่ขนาดใหญ่ ท้องฟ้าราวกับมีรูรั่วขนาดมหึมา อุกกาบาต พระเจ้าช่วย มีอุกกาบาตกำลังจะตกลงมา จุดตกของอุกกาบาตดูเหมือนจะเป็นทิศทางของฝูงอสูร สวรรค์คุ้มครองต้าเซี่ยของเราจริงๆ ยอดเยี่ยมไปเลย ทหารต้าเซี่ยจำนวนนับไม่ถ้วนที่มาจัดการวิกฤตฝูงอสูรครั้งนี้ ต่างก็ทั้งตกใจและดีใจ พวกเขาไม่คาดคิดว่า แม้แต่สวรรค์ก็ดูเหมือนจะเข้าข้างพวกเขา ในห้องบัญชาการขนาดใหญ่ของยานรบเสินเสี่ยว ปฏิกิริยาของคนจำนวนนับไม่ถ้วนก็เหมือนกัน คำนวณจุดตกของอุกกาบาต พวกเราจะได้รับผลกระทบหรือไม่ รายงานซูเปอร์คอมพิวเตอร์ได้จำลอง จุดตกของอุกกาบาตนี้แล้ว อยู่ใจกลางฝูงอสูรพอดี ทำไมถึงบังเอิญขนาดนี้ หนานกงหลิงก็มองมาที่ฉันด้วยความประหลาดใจอย่างที่สุด รุ่นน้อง อุกกาบาตนี่ไม่ใช่ว่าเจ้าอัญเชิญมาหรอกนะ เขารู้ว่าฉันเคยได้รับทักษะสายแรงโน้มถ่วงหลังจากเปลี่ยนอาชีพครั้งที่3แต่ทักษะอย่างการอัญเชิญอุกกาบาตเขารู้สึกว่ามันเกินขีดจำกัดของพลังมนุษย์ไปแล้ว ในตอนนี้เป็นเพียงสัญชาตญาณของผู้หญิงเท่านั้น ฉันยักไหล่ จะเป็นไปได้อย่างไร คงเป็นเรื่องบังเอิญละมั้ง นานกงหลิงพูดไม่ออกรุ่นน้องคนนี้โกหกไม่เป็นจริงๆ คำตอบของเจ้า ถ้าจะเขียนคำว่าเรื่องนี้ข้าเป็นคนทำเอง ติดไว้บนหน้าผากอยู่แล้ว ถ้าเป็นคนปกติเห็นภาพแบบนี้ ย่อมต้องแสดงความตกตะลึงออกมาบ้างสินะ ตอนนี้สงบนิ่งจนดูเหมือนเสแสร้งไปหน่อย นานกงหลิงละสายตาจากฉัน การสังเกตการอุกกาบาตขนาดยักษ์ย้ายพุ่งชนหลันซินด้วยตาเปล่า ถ้าเป็นคนปกติเห็นภาพแบบนี้ ทั้งชีวิตก็ไม่มีโอกาสได้เห็น เขาไม่อยากพลาด อย่างไรก็ตามในขณะที่ทุกคนคิดว่า อุกกาบาตลูกนี้กำลังจะตกลงใจกลางฝูงอสูรและก่อให้เกิดการปะทะครั้งใหญ่สะเทือนฟ้าสะเทือนดิน ปรากฏการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ท้องฟ้ามืดลงทันใด เมฆครึ้มเหนือน่านฟ้าแดนใต้ทั้งหมด ถูกพลังอำนาจลึกลับกวาดล้างจนหมดสิ้น จากนั้นดวงอาทิตย์ก็ลับหายไป ทิวทัศน์เปลี่ยนจากกลางวันเป็นกลางคืนในชั่วพริบตา จากนั้นก็เห็นดวงดาวบนท้องฟ้าเคลื่อนไหวไม่หยุด หัตถ์ยักษ์ที่ก่อตัวขึ้น จากดวงดาวเต็มท้องฟ้า ก็ปรากฏขึ้นอย่างเด่นชัด ทุกคนตกตะลึง รวมถึงฉันด้วย ท่านอาจารย์ใหญ่ว่านท่านลงมือเองแล้ว นานกงหลิงอุทานออกมาทำให้ฉันตกตะลึงอย่างที่สุด อาจารย์ใหญ่คนปัจจุบันของสถาบันเสินเซียว ถึงแม้ฉันจะไม่เคยพบหน้าท่าน แต่ในช่วงเวลาที่ใช้ชีวิตอยู่ในเสินเซียว ก็ได้ยินตำนานของอาจารย์ใหญ่ท่านนี้มาบ้าง ในบรรดาเทพสงครามทั้ง 24 ของต้าเซีย ท่านเป็นคนที่ 17 ที่ก้าวเข้าสู่ขอบเขตสูงสุดนี้ ฉายาเทพสงครามซานเหอ ก่อนที่จะเข้ามาในเสินเซียว ฉันคิดมาตลอดว่า จุดสูงสุดของผู้ประกอบอาชีพบนดาวเคราะห์สีน้ำเงินน่าจะเป็นระดับเทพสงคราม และคิดมาตลอดว่า ระดับเทพสงครามหมายถึงผู้ประกอบอาชีพที่เปลี่ยนอาชีพ 9 ครั้ง แต่ภายหลังฉันถึงได้รู้ว่า เปลี่ยนอาชีพ 9 ครั้งก็คือเปลี่ยนอาชีพ 9 ครั้ง เทพสงครามก็คือเทพสงคราม หลังจากผู้ประกอบอาชีพเปลี่ยนอาชีพ 9 ครั้ง อย่างมากก็พูดได้แค่ว่าเป็นผู้เตรียมตัวเป็นเทพสงคราม ยังห่างไกลจากขอบเขตเทพสงครามที่แท้จริง อีกไม่รู้เท่าไหร่ ดังนั้นจินตนาการของฉันเกี่ยวกับพลังต่อสู้ระดับเทพสงคราม จึงคลุมเครือมาตลอดจนกระทั่งบัดนี้ ฉันได้เห็น พลังที่สามารถเปลี่ยนกลางวันให้เป็นกลางคืนได้ ยิ่งได้เห็นพลังที่สามารถรวบรวมพลังงานจากดวงดาวในจักรวาล เพื่อสร้างรูปร่างได้ ยิ่งได้เห็น อุกกาบาตที่ฉันเพิ่งอัญเชิญมาเมื่อครู่ ถูกหัตถ์ยักษ์ที่ไหลเวียนด้วยทานดาราอันเจิดจ้า ปัดเบาๆ ก็เบี่ยงเบนออกจากเส้นทางที่กำหนดไว้โดยสิ้นเชิง มุ่งหน้าไปยังอีกด้านหนึ่งของเทือกเขาฉางท่าน ตกลงไปนอกอาณาเขตปีศาจ คาถาต้องห้ามที่ฉันใช้ออกมานี้ หลุดออกจากการควบคุมของฉันไปแล้ว จุดตกที่แน่นอนจะเป็นที่ไหนฉันก็ไม่รู้ นี่คือคำสำคัญที่ปรากฏขึ้น ในใจของทุกคนที่เห็นภาพนี้ ฉันยิ่งรู้สึกขนลุกซู่ ในใจทั้งตกตะลึงและตื่นเต้น นี่คือยุทธศาสตร์ระดับเทพสงคราม เพียงแค่ปัดเบาๆ คาถาต้องห้ามที่ตัวเองอัญเชิญออกมา ก็เบี่ยงเบนออกจากเส้นทางที่กำหนดไว้ เพียงแต่ทำไมท่านอาจารย์ใหญ่ถึงทำเช่นนี้ ฉันไม่ค่อยเข้าใจ แต่ต่อมาฉันก็รู้สึกว่าตัวเองคิดมากไป การจะไปคาดเดาความคิดของเทพสงครามที่แท้จริงนั้นไม่จำเป็นเลย เมื่อถึงระดับนั้นแล้ว ย่อมทำตามใจปรารถนา แทบจะไม่ถูกผูกมัดด้วยกฎเกณฑ์ใดๆทั้งสิ้นแล้วกระมัง ในขณะที่ทุกคนกำลังตกตะลึงกับพลังอำนาจที่สามารถสั่นสะเทือนฟ้าดินได้ ก็เห็นว่าภายใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวนั้น หัตถ์ยักษ์ใช้การโจมตีที่เรียบง่ายที่สุด ยุติฝูงอสูรระดับล้านตัวที่อาจจะกวาดล้างทั่วทั้งแดนใต้ และทำให้ต้าเซี่ยเสียหายหนักหนาสาหัส หัตถ์ยักษ์กลายเป็นฝ่ามือขนาดใหญ่ ตบลงมาอย่างแรง ไม่มีเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าภูเขาถล่มดินทลาย เพียงแค่บนพื้นที่หลายพันตารางกิโลเมตร ทิ้งรอยฝ่ามือลึกไว้ อสูรกายและสัตว์ร้ายนับล้านตัวเหล่านั้น ถูกฝ่ามือพิฆาตนี้บดขยี้จนกลายเป็นเนื้อบดบางเฉียบราวปีกจักจั่นจากนั้นหัตถ์ยักษ์ก็เปลี่ยนจากฝ่ามือเป็นนิ้ว นิ้วจิ้มลงไปอย่างแรง ในพื้นดินที่กำลังปะทุพลังงานจากห้วงเหวอย่างรุนแรง การปะทุของห้วงเหวหยุดลงทันที จากนั้นนิ้วนั้นก็กวนอยู่ในพื้นดินครู่หนึ่ง ผลึกที่ส่องแสงสีดำสนิทปนแดงเข้ม ถูกนิ้วของหัตถ์ยักษ์หยิบออกมา โยนเบาๆ ไปยังทิศทางที่เสินเซียวอยู่ ฉันเข้าใจแล้ว นี่คือการเก็บกู้ดันเจี้ยนแห่งการชำระล้างนี้ สุดท้ายหัตถ์ยักษ์ก็ยื่นนิ้วกลางและนิ้วหัวแม่มือออกมาจับปลายด้านเหนือและใต้ของเทือกเขาฉางท่าน แล้วบีบเข้าหากัน ช่องโหว่ที่ถูกฝูงอสูรเจาะทะลวงไว้ก่อนหน้านี้ ก็ถูกปิดสนิทในทันที หลายลมหายใจต่อมา ยอดเขาที่สูงที่สุดของหลันซิน ก็ได้กำเนิดแนวกำแพงสวรรค์ที่แท้จริงขึ้น ทอดตัวขวางกั้นชายแดนใต้ของต้าเซี่ย กับชายแดนของประเทศกะหรี่ หลังจากตายไปนับพันนับหมื่นปี เกรงว่าจะไม่มีฝูงอสูร ไม่มีคนจากประเทศกะหรี่ สามารถข้ามแนวชายแดนที่เปรียบเสมือนหลังคาโลกนี้ไปได้อีก และด้วยเทือกเขาฉางท่านที่ใหม่เอี่ยมนี้ สภาพภูมิอากาศทางฝั่งต้าเซี่ย ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปด้วย ไม่หนาวเหน็บและแห้งแล้งเช่นนี้อีกต่อไป ทหารกำแพงเมืองจีนที่ประจำการอยู่ที่ชายแดน อันหนาวเหน็บแห่งนี้ ก็ไม่ต้องลำบากยากแค้นเช่นนี้อีกต่อไปแล้ว จบแล้วทุกอย่างจบลงแล้ว